สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Idle Adventure ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดู trick การผ่านบอส Naght Sieger บอสตัวสุดท้ายใน map Sword Stone แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับ โดยสำหรับ Naght Sieger นั้นส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าความน่ากลัวของบอสตัวนี้มีเพียงอย่างเดียวเลยเท่านั้นครับ นั่นก็คือการที่มันเนี่ยใช้สกิล Ice and Fire Shield ซึ่งสกิลนี้นะครับจะเป็นการสร้างโล่ที่มีความสามารถในการป้องกันทั้ง damage กายภาพแล้วก็ damage เวท ซึ่งหากเรานะครับไม่รีบลบล้างตัวเกราะนี้ และยังคงดันทุรังที่จะทำการโจมตีต่อไปนะครับก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโล่นี้สะท้อนเนี่ยอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำเนี่ยนั่นก็คือการลบโล่นี้ออกไป แล้วก็ยัด damage ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของสกิลกันบ้างครับ ตัวละครหลักของผมเนี่ยเป็นอาชีพ Knight นะครับ สกิลที่สำคัญเลยเนี่ยอยู่ที่สกิลที่ 3 ครับ นั่นก็คือ Earth Shaker ที่มีความสามารถในการทำให้ศัตรูติด stun ซึ่งเอาไว้ขัดสกิล Soul Shock ซึ่งหากใครนะครับเอาตัวหลักเปลี่ยนไปเป็นอาชีพอื่นๆ อย่างเช่น Wizard Hunter หรือว่า Assassin เนี่ยก็สามารถที่จะเอาสกิลที่มีความสามารถในการทำให้ศัตรูติด stun มาไว้ในลำดับที่ 3 ได้เลย ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Fatal Blow ซึ่งสกิลนี้มีความสามารถในการลบโล่ของ Naght Sieger ออกไป แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าตัวโล่นี้เนี่ยถือเป็นส่วนที่อันตรายที่สุดสำหรับบอสตัวนี้ ดังนั้นนะครับสกิลที่มีความสามารถในการลบโล่เนี่ยจึงเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับ ต่อมาก็คือแท้งประจำทีมอย่าง Crusader นะครับ ผมจะใส่สกิล Fatal Blow ไว้ที่ลำดับแรกเลย เพราะว่าในจังหวะที่บอสเนี่ยใช้สกิลโล่ครั้งที่ 2 ตัวละครของเราเนี่ยจะ run สกิล Fatal Blow ได้ตรงจังหวะพอดี ส่วนสกิลที่เหลือนะครับก็เลือกเป็นสกิลที่ทำให้ยืนรับ damage ได้ดีขึ้นได้ตามปกติเลย แล้วก็มาถึงตัวละครที่ 3 นะครับ เป็นตัว damage รองประจำทีม ผมเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็น Archer โดยสำหรับสกิลที่เซตมานะครับ ก็จะมี Phantasmic Arrow นะครับ ที่จะเอาไว้ stun ศัตรูในช่วงต้นเกม ซึ่งก็จะ combo กับ Double Strafe นะครับ ที่สามารถสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวได้อย่างรุนแรง ส่วนอีกหนึ่ง combo นะครับ ก็เอาไว้ทำ damage บวกกับ Crowd Control ด้วยการ stun อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นสกิล Im เพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยติดเครื่องหมายก่อน จากนั้นพอเราใช้ Arrow Repel นะครับ ก็จะสามารถการันตี stun ได้อย่างแน่นอน ซึ่งหากใครนะครับที่ใช้ตัว damage รองเป็นอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจาก Archer เนี่ย ก็สามารถที่จะเซตสกิลที่มีความสามารถในการ stun ตามลำดับเดียวกันกับ Archer ของผมได้เลย เราก็มาถึงการเซตสกิลของตัวละครสุดท้ายนะครับเป็น support ประจำทีม นั่นก็คือ Acolyte นั่นเองครับ โดยสำหรับสกิลที่ผมเซตมานะครับ combo แรกเนี่ยเป็น Puma กับ Sanctuary เพราะด้วยความที่บอสตัวนี้เนี่ยหลักๆ แล้วจะเน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ ดังนั้นการทำให้ทีมเนี่ยถึกขึ้นและการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีมทั้งหมดเนี่ยจึงเป็นส่วนที่สำคัญ ส่วน 2 สกิลหลังนะครับ Angel Blessing เนี่ยจะทำให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเข้าสู่สถานะอวยพร ซึ่งก็จะช่วย boost damage ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง สุดท้ายเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสกิลที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ Demon Brain ซึ่งสกิลนี้นะครับมีความสามารถในการลบโล่ของบอสเนี่ยได้เหมือนกัน และการที่ผมเอามาใส่ไว้ในลำดับสุดท้าย ก็เพื่อที่จะได้ลบคนละจังหวะกับ 2 ตัวละครก่อนหน้านั่นเองครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการเซตสกิลเพื่อจัดการกับบอสที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะติดกันนั่นก็คือ Naght Sieger นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ